วันนี้มาแนะนำ P&N FINE ORE นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ช่วยในการพัฒนาซูมิของปลาของคุณให้ดำดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้เกล็ดปลาผิวพรรณของคุณนะครับ เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและยังทดแทนแร่ธาตุที่ขาดหายจากบ่อดินของคุณทำให้กระดูกโครงสร้างของปลาของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังช่วยปรับค่า pH ของน้ำให้เป็นกลางเพราะนั้นจะเหมาะกับทุกฤดูกาลในการใส่ทำให้ปลาของคุณสดชื่นร่าเริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าทำงานอย่างไรบ้างนะครับ วิธีการใช้งานเจ้า P&N FINE ORE นะครับนำมาใส่ในบ่อกรองช่องแรกนะครับ อัตราส่วนในการใช้งานนะครับ 20 กรัมต่อน้ำ1ตันนะครับ อย่างบ่อผมมีขนาด 20 ตันนะครับ ใช้ทั้งหมด 400 กรัมนะครับ อันนี้ผมทำการตวงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด 400 กรัมนะครับ เทใส่ skimmer หรือเทใส่ในบ่อกรองช่องแรกก็ได้ครับนี่ ผมเทใส่ไปเลยนะครับ ทั้งหมดถุง สำหรับบ้านไหนนะครับที่ต้องการบำรุงปลาของท่านให้มีคุณภาพพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เว็บกินโคลมเพจกินโคนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ อุดหนุนกันสิครับ